ไม่ต้องว่ากันดีกว่า คุยกันดีๆกันได้ครับท่าน
เออ <laughs>
<laughs> ใช่ไหม
เออ
โดน
เออ
โดนเมียดุเมียว่ากันเหลือเกินแล้วยังมาเจอมาว่ากันอีก โอ้โหชีวิตนี้
เออ
หาที่อยู่ยากเหลือเกิน
อืม
<laughs> เป็นไงพี่ฝนตกดีไหม
โอ้มีฝนนิดเดียวเมื่อเช้าครับ
อากาศอ้าวไหม
อุตุเขาทาย อากาศก็ไม่อ้าวนะอากาศก็เย็นครึ้ม
ครับก็ยังดี
แล้วก็ ฝนมันตกเมื่อเช้า
อืม
อุตุเขาก็ทายแม่นอยู่นะ
ครับ
แต่นี่มันไม่ได้ตกเยอะนะตกนิดเดียวตกเมื่อเช้า
หน้า หน้าหนาวกำลังปรวนแปรเนาะ
ครับเข้ามัน หนาวปีนี้มาช้าไปหน่อยนะ
ครับ
ปกติ กลางเดือนตุลามันก็หนาวมากแล้วอันนี้ แค่19องศา19องศาก็ไม่หนาวมากครับ
ผมก็กำลัง ปรับปรุงการบันทึกเสียงขึ้นเรื่อยๆและวันนี้คาดว่าจะดีเลิศล้ำจากที่เรากำลังคุยกันเนี่ยน่าจะเป็นการบันทึกเสียงที่ดีขึ้นครับ พัฒนา
ถ้ามันชัด ถ้ามันชัดมันจะได้ประโยชน์มากเนาะ
วัน
ถ้ามันเบามัน
วัน วันนี้
ไม่ชวน
วันนี้คาดว่าชัดมากครับท่าน
<laughs>
คาดว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรก็คุยกันสัก10
เออ
นาทีแล้วเดี๋ยวก็ จะส่งไปให้ฟัง ตอนนี้มีธรรมะ
ครับ
ที่กำลังปรับตัวปรับใจให้เรายอมรับทุกสภาวะ แม้กระทั่งเสียง ตำหนิติเตียนบอกกล่าวบอกเตือนอะไรก็แล้วแต่ เราจะไม่ต้องปฏิฆะใช่ไหมครับท่านแล้วเราจะมีความสุขใช่ไหมครับ
อืม
ปรับที่ตัวเราใช่ไหมครับ
พูดพูดอย่างนี้ พูดอย่างนี้คือการช่วยเหลือ ความเป็นกูเป็นเราเนาะ
อ๋อใช่ใช่ก็ยัง
<laughs> คิดย้อนสอนนะ
ไม่เข้าใจ
ย้อนสอน
ครับก็ยังไม่เข้าใจมากนะครับอยากจะให้แบบล่องลอยแบบไม่ต้องย้อนสอนให้เข้าใจในสภาวะแบบไม่ต้องเป็นกูเป็นเราไปเลยนะครับ ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นอยู่นะครับ
คือมนุษย์ในโลก ทุกวันเนี้
ครับ
เพราะไม่รู้ความจริงอะนะ
ครับ
จึงได้หลง ทนุบำรุงรักษาความเป็นเรา
ครับท่าน
ทุกวิถีทางนะ
ครับ
เออ เรา เรามันเป็นทุกข์ก็พยายามอย่าไปให้มันเป็นทุกข์เราเป็นสุขพยายามให้มันสุขนานๆ เราดีใจก็อยากจะให้ดีใจนานๆเราเสียใจก็อยากจะให้มันหายไปเร็วๆคือไปช่วยทำทนุบำรุงรักษา
ครับ
ความเป็นเรา ที่ติดมากับชีวิตของเราเป็นเจ้านายชีวิตของเรา
ครับท่าน
สังเกตไหม
ครับ
เนี่ยเพราะฉะนั้น เมื่อมีความเห็นความเข้าใจอย่างนี้ก็เลย ไม่ อะไร ไม่เร่งรีบขจัด ความเห็นผิดยึดผิดว่าเป็นเราเป็นกูเป็นตัวเป็นตนนี้ออกไป
ครับ
คนในโลกทุกวันจะเป็นอย่างนี้นะกลัวเราทุกข์นะ กลัวเราทุกข์
กลัว
<laughs>
กลัวเราทุกข์
กลัวเราทุกข์
กลัวเราทุกข์ แล้วเรา
แต่พระ
แล้วเราก็เป็นทุกข์เพราะความกลัวนี่ใช่ไหมครับ
เราก็เป็นทุกข์ด้วยความกลัวด้วยกลัวเราจะเป็นทุกข์ด้วย เพราะมันเป็นความคิดของความเป็นเราไง
ครับ
มันเป็นเราไงเป็นเราวินัยเป็นเราวีระ เป็นเรานั่นเรานี่ใช่ไหม ซึ่งอันเนี้ยมันสวนทางกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนทั้งหมดเลยนะ ใช่ไหม
ครับอย่างนี้ต้องทุกข์ก็ทุกข์ไปทุกข์แล้วก็ทนได้อย่างนั้นใช่ไหมครับท่าน
ทุกข์แล้วก็ทนได้นี่ก็ยังเป็นเราอยู่ดีอ่ะ
แล้วทำยังไงที่จะให้เลย
คือเราต้องทนได้
จะให้เลยตรงนี้
มันก็เป็นเรื่องของเราทั้งหมดเลย
จะให้เลย
สังเกตให้ดีนะ
ครับ
ที่พูดเนี่ย ต้องสังเกตให้ดีมันสวนความรู้สึกนะนี่มันสวนกระแสโลกเลยนะ
อืม
เพราะว่าเรา ตอนนี้ต้องใช้คำว่าเรานะเพราะว่าเราเนี่ยเรานี่มันโง่อยู่ละเพราะว่าเราเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่รู้ความจริง ว่าชีวิตธาตุขันธ์ ของเราเนี่ย ถูกความเป็นกูเป็นเราเนี่ย มาปกครองบังคับบัญชาสั่งการเป็นเจ้านายชีวิต นะ
ครับ
เราเป็นทาสของความ เป็นกูเป็นเราเป็นตนเป็นตัวเป็นตนเนี่ย มานับชาติไม่ถ้วนแม้ปัจจุบันชาตินี้ขณะที่คุยนี้ก็ยังคุยด้วยอำนาจสั่งการของความเป็นกูเป็นเรา สังเกตไหม
จะทำยังไงจะให้ว่างไปกว่านี้ล่ะครับ
ทีนี้ พอ
หรือเรากำลังคิดอยู่
ต้องแยก
กำลั
เรากำลังคิดก็คือเรา
งจะอธิบาย
กำลังคิดก็คือ เรากำลังคิดก็คืออยู่ใต้อำนาจของเราแล้วก็พูด
ต้องบอกกำลังคิดเฉยๆไม่ต้องบอกว่าเราใช่ไหม
แต่ ที่ อาจจะพูดว่าที่กำลังคิดอยู่ขณะเนี้ย เพราะถูกความเป็นกูเป็นเรามันสั่งการ
สั่งการให้คิดนะ
สั่งการให้คิดสั่งการให้นึก สั่งการให้มีปฏิกิริยาตอบโต้ยินดียินร้ายนะ นี่เมื่อพิจารณาอย่างนี้เอ๊ะ ทำไมต้องคิดอย่างนี้ล่ะ ก็เพราะ นะ ชีวิตธาตุขันธ์ก้อนเนี้ยก้อนที่ชื่อวินัยก็ดีก้อนที่ชื่อวีระนี่ก็ดีเนี่ย ได้มาฟังข้อธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงสอน พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความทุกข์ทั้งหลายความเดือดร้อนเรื่องราวปัญหาทั้งหลายเนี่ย มันเกิดขึ้นจากความเห็นผิดยึดผิดว่า กายใจธาตุขันธ์ก้อนเนี้ย มันเป็นกูเป็นเรามันเป็นตัวกูของกู
ครับท่าน
นี่ พระเจ้าชี้อย่างนี้พระพุทธเจ้าชี้อย่างนี้
ครับ
ตอนนี้จะพูดพยายามระวังไม่ให้มีเราละ
อืม
พระพุทธเจ้าชี้อย่างนี้ สติปัญญาของธาตุขันธ์ก้อนนี้ก็พิจารณานะตอนนี้ใช้สติปัญญาพิจารณาไม่ใช่ความเป็นกูเป็นเรานะ
อืม
พิจารณาว่า เอ๊ะมันจริงหรือเปล่า ว่าชีวิตธาตุขันธ์เนี่ยถูกความเป็นกูเป็นเราสั่งการบงการ นะ
ครับ
พอพิจารณาอย่างนี้ อดีตเมื่อกี้ไม่กี่นาทีเมื่อกี้เนี่ยนะเห็นไหม
ครับ
พูดด้วยความเป็นกูเป็นเรามีความเป็นกูเป็นเราเป็นตัวบงการสั่งการ แต่ขณะนี้พอสติสัมปชัญญะดีขึ้น ก็พูดด้วยสติปัญญาและความเพียรเผากิเลส
พูดด้วยสติปัญญาความเพียรเผากิเลส
นะ พูดด้วยสติปัญญาความเพียรเผากิเลสตอนนี้เอาสติมาขึ้นหน้า
เราไม่พูดแล้วเอา เราไม่เอาแล้วเราเอาความเพียรสติปัญญาเผากิเลส
ไม่ถ้าพูดว่าเราเอานี่ไม่ได้ต้องว่าเอา พูดคำว่าเอาเฉยๆไม่มีเราอย่าไปให้เกียรติมัน
เอา
เอาความเพียรเผากิเลสปัญญาสติ
เอาความเพียรเผากิเลสปัญญาสติ
นะ มาพูดมาเจรจามาสนทนากัน
มาเจรจาครับ
พอพูดได้อย่างนี้ สังเกตไหมว่ามันแยกตัวแล้วเห็นไหม จิต
ครับ
ที่ มีกูมีเราเนี่ยมันอยู่อีกที่หนึ่งละ อีกข้างหนึ่งละ แต่จิตที่กำลังพูดอยู่ขณะนี้เป็นจิตที่ ไม่ใช่จิตของกูของเรา มันเป็นจิตของสติปัญญานะและความเพียรเผากิเลส
ถ้าพูดอย่างนี้
ตอนนี้พูดกับข้าง
พูดเฉพาะที่วีระกับวินัยกำลังสนทนากันอยู่เนี่ย
ตอนนี้พูดกับข้างนิดหนึ่ง
ก็จะพอเข้าใจ ในระดับที่ชั้นระดับวีระและวินัยแต่ถ้าคนระดับที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนฟังแล้วปวดหัวแน่นอน
ก็สวนทางสวนความรู้สึกแล้วก็จะงง
<laughs> ครับครับ
แม้แต่ บอกว่าพูด จาก ชื่อวีระและชื่อวินัยกำลังสนทนากันอยู่เนี่ย อันนี้ก็ยังอิงเรานิดๆนะ
อีกนิดๆแต่พยายามหลบอยู่อะ
ถ้าจะแยกให้เห็นชัดถ้าจะแยกให้เห็นชัดต้องพูดว่า ธาตุขันธ์ที่ชื่อวีระกับธาตุขันธ์ที่ชื่อวินัยเนี่ย กำลังสนทนาพูดคุยกันอยู่
<laughs>
ด้วยสติปัญญาความเพียรเผากิเลส
ครับ ครับท่านเออ
นะ พอทำอย่างนี้แล้วสติสัมปชัญญะเนี่ยมันจะตื่นตัวมากที่ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า alert alert แปลว่าตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา
อะไรนะ
นี่สัมปชัญญะ
เออ
สมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา
อืม
ระวังไม่ให้ความเป็นกูเป็นเรามาบงการสั่งการในการพูด แต่กำลัง พยายามที่จะมอบให้ความเพียรเผากิเลสปัญญาสติเป็นผู้สั่งการบงการนะบริหารจัดการการพูดการสนทนาในครั้งนี้
ครับ
ขณะที่พูดเนี่ยลองสังเกตสิ เนี่ยขณะที่พูดเนี่ย ขันธ์ที่ชื่อวีระเนี่ยก็สังเกตไปด้วยข้างในว่าตอนเนี้ย มันอยู่ข้างเราพูดหรือมันอยู่ข้างความเพียรเผากิเลสปัญญาสติพูด นี่
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการเจริญสติสัมปชัญญะอย่างเข้มข้นสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลาถึงจะเรียบเรียงคำพูดออกมาได้อย่างนี้ ถ้าสติสัมปชัญญะขาดเดี๋ยวมันจะบอกว่าเราทันทีเลย
อืม
สังเกตดูให้ดีนะ นี่เป็นมิติใหม่ของการสนทนา ซึ่ง
ก็เป็นการคุมสติด้วยนะเนี่ย
เป็นการที่สติ สัมปชัญญะคุม ไม่ใช่เป็นการคุมสติถ้าคุมสตินี่เรากูมันมาคุม
อ๋อสติสัมปชัญญะ
แต่ถ้าเป็นการพูดด้วยสติสัมปชัญญะคุม
ครับ
ความเป็นกูเป็นเราไว้ไม่ให้ออกฤทธิ์ไม่ให้ขึ้นมาบงการสั่งการ
โอเค
ไล่มันลงจากเก้าอี้
ครับครับ
ไล่มันจะถ้าเป็นพระราชาก็ไล่มันลงจากบัลลังก์ไปชั่วคราว
พอ ครับอย่างนั้นก็ เราก็ไม่เอากูก็ไม่เอามึงก็ไม่เอาแล้วเอาเฉพาะ ความเพียรเผากิเลสด้วยสติปัญญา
ความเพียรเผากิเลสปัญญาสตินะ
ความเพียรเผากิเลสปัญญาสติ
แต่บางครั้งก็ควรจะให้โอเกียรติให้เกียรติไม่ให้โอเกียรติให้เกียรติ คือการที่พูดว่าความเพียรเผากิเลสปัญญาสตินี่เป็นหลักมาตรฐานหลักกลาง
ครับท่าน
ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้นะครับ
อืม
ว่าให้เอาความเพียรนำหน้านะความเพียรเนี่ย
ครับท่าน
เป็นสุดยอด ของ ธรรมที่จะทำให้เกิดความสำเร็จนะ
โอเค
เมื่อมีความเพียรนำหน้าแล้วก็เอาปัญญามาไว้ตรงกลาง
ครับครับ
นะปัญญาเนี่ย เป็นเหมือนพระราชานะถ้าจะพูดไปปัญญาเนี่ยเหมือนพระราชา
แต่เดี๋ยวต้องลดตำแหน่ง
นะสตินี่เหมือนทหารเอกหรือแม่ทัพนายกองนะความเพียรนี่ก็เหมือนใน
เออ ปัญญา
แม่ทัพฝ่ายพลาธิการฝ่ายสนับสนุน
โอเค
นะ
เดี๋ยวผมก็จะมีการ ทดสอบความ สมรรถภาพในการบันทึก นะครับก็งั้นก็แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ
เชิญเชิญแล้วยังไงให้ผมฟังเร็วๆก็แล้วกัน
ครับโอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ ครับ